ค่ะเพื่อนๆพบกับรายการมาแชร์ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าข้อความตอบกลับใน Facebook แฟนเพจ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำในเวอร์ชันมือถือนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เข้าไปที่ Facebook แฟนเพจ ค่ะ พอเข้ามาที่เพจแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตบนขวามือนะคะ จะมีรูปฟันเฟืองค่ะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็มาตรงการรับส่งข้อความนะคะ แล้วเราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เขาจะมีตั้งค่าให้เราตั้งค่าทั้งหมด สาม แบบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยตั้งค่านะคะ ตัวตั้งค่าก็จะถูกปิดเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการตั้งค่าก็สามารถเปิดได้เลยค่ะ เรามาตั้งค่ากันที่อันสุดท้ายก่อนนะคะเพื่อนๆ ข้อความที่ระบุว่าไม่อยู่ ตัวนี้หมายถึงเมื่อเราไม่ว่างตอบก็จะมีข้อความอัตโนมัติที่เรากรอกไปตอบแทนให้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ อยากจะกรอกก็ได้ไม่อยากกรอกก็ได้นะคะ กรณีเพื่อนๆอยากจะกรอกข้อความนะคะ ก็เปิดเป็นออนแล้วก็เขียนตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าอันที่สองกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันที่สองคือข้อความทักทายค่ะ ข้อความทักทายหมายถึงเมื่อลูกค้าใหม่นะคะ ทักเข้ามาที่เพจของเราปุ๊บ ก็จะมีข้อความแบบนี้ที่เราเขียนไปต้อนรับนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะเขียนอะไรนะคะ ก็สามารถเขียนได้ในช่องนี้เลยค่ะ ก่อนเราเขียนทุกครั้งนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดเป็นออนก่อนนะคะ ที่เป็น สีน้ำเงินเนาะค่ะ เราก็เขียนสิ่งที่ต้องการบอกลูกค้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเราเขียนเสร็จก็จะเป็นอันเรียบร้อยค่ะ และแล้วเรามาถึงสิ่งที่สำคัญแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนเพื่อนๆในการตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ค่ะ พอเราคลิกเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งทางร้านเราได้เพิ่มไปแล้วทั้งหมด สาม ข้อความด้วยกันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เพิ่มนะคะ สามารถคลิกเลือกที่ Facebook เขาแนะนำได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอ่าข้อความที่ Facebook แนะนำก็สามารถบวกเพิ่มคำถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าที่ Facebook แนะนำนะคะ ช่วยแนะนำสินค้าได้หน่อยหน่อยได้ไหมคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกไปได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็คลิกคำตอบที่ต้องการตอบได้เลยนะคะ เราจะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการเพิ่มคำถามก็คลิกตรงด้านล่างสีน้ำเงินได้เลยนะคะ อ่าเราจะเอาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับวิธีการตั้งค่าข้อความตอบกลับนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีข้อความที่เพื่อนๆกรอกเข้าไปนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ พอเราคลิกคำตอบที่เพื่อนๆเขียนก็จะตอบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ส่วนคำทักทายนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆอ่าก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกด like กด share เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าข้อมูลที่เรานำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ